อ่าโอเคมาดูตอนนี้นะครับ ก็จะอธิบายต่อจากอันเมื่อกี้นะ อ่าทีนี้เขาก็จะมีคำถามท้ายบทหลังจากเราทำการทดลองไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เด็กๆจะต้องฝึกตอบคำถามให้เก่งนะ อ่ามาดูครับคำถามท้ายบทนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ความหนาแน่นคืออะไร อืม ถามได้ดีเชียว ความหนาแน่นคืออะไร หาได้ยังไง ครูตอบก่อนหาได้จากสูตร ความหนาแน่นคือ D density มวลคือ M V คือปริมาตร V volume ปริมาตร มวลก็ mass นะครับ ดังนั้นหาได้จากสูตร ส่วนความหนาแน่นคืออะไรท่องและจำจ้า ความสัมพันธ์ระหว่างมวล ต่อหนึ่งปริมาตร ดังนั้นสรุปความหนาแน่นคืออะไร กี่กรัมก็ช่างต่อหนึ่งปริมาตร ปริมาตรด้านหลังอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง เป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เป็น ลูกบาศก์เมตร เป็นลิตร เป็นลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นมิลลิลิตร อย่างเงี้ย ได้หมดเลย และแต่เขาอยากจะให้เป็น มันขึ้นอยู่ที่เขา ไม่ใช่อยู่ที่เรา อ่ะทีนี้ความหนาแน่นของเหล็กก้อนที่หนึ่งและสองเป็นอย่างไร อ๋อ มีความใกล้เคียงกันไงเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม มีความใกล้เคียงกัน เจ็ดจุดห้าสาม เจ็ดจุดห้าสี่ ความหนาแน่นของทองแดงก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองเป็นยังไง เห็นไหม ใกล้เคียงกันเหมือนเดิม นะครับ การทดลองย่อมมีการคลาดเคลื่อน ความหนาแน่นของเหล็กและทองแดงเหมือนหรือต่างกันยังไง ต่างเลยครับ ทำไมครับ เพราะมันคนละโลหะครับ เมื่อคนละโลหะเสร็จปุ๊บ ความหนาแน่นก็ไม่เท่ากันครับ เพราะโลหะแต่ละชนิดนะครับ จะมีความหนาแน่นเฉพาะของตัวเอง ข้อที่ห้านะครับ จากกิจกรรมสรุปได้ว่า ความหนาแน่นของเหล็กทั้งสองก้อนนะครับ มีค่าคงที่ เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน ก็คือประมาณว่า ความหนาแน่นของโลหะเนี่ย ต่อให้มันมีก้อนขนาดเท่าไหร่ก็ช่าง ความหนาแน่นมันก็ยังจะคงที่ นะครับ เช่นเขากำหนดว่า เจ็ดจุด แปดเจ็ดสี่ ใช่ไหม นี่คือความหนาแน่นของเหล็ก ส่วนกลาง แต่เราทำได้ เจ็ดจุดห้าสี่ กับ เจ็ดจุดห้าสาม นะครับ จะสังเกตได้ว่า โลหะเนี่ย เวลาเราทำการทดลองเนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อน แต่ลักษณะการทดลองของเราเนี่ย ความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันจะไม่ต่างกัน แต่ถ้าเทียบของจริงเนี่ยก็จะเห็นความต่างได้ชัดเจน การทดลองของจริงนะครับ เขาจะต้องทำการทดลองอยู่ในที่ อุณหภูมิมาตรฐานห้องควบคุม เครื่องชั่งมาตรฐานนะครับ แต่การทดลองของเราเนี่ย อุณหภูมิไม่ได้ถูกควบคุมนะครับ ผู้ชั่งไม่มีความชำนาญ และผู้ทำการทดลองไม่มีความชำนาญนะครับ มันเลยทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนไป ดังนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องแปลกใจนะครับกับการคลาดเคลื่อนไปของผลการทดลอง เพราะมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ โลหะชิ้นนั้น แล้วก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของผู้ทำการทดลองด้วย มาดูตอนที่สองครับ ความหนาแน่นของสารผสม สารผสมก็คือเช่นโซเดียมคลอไรด์ เอ็น เอ ซี แอล นะครับ แล้วก็สารละลายน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะเป็น ซี สิบเอ็ด เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นในลักษณะนี้ ทีนี้ครับนะครูขอเช็คก่อน มันจะจำครูจำได้มวลมันคือ สามร้อยสี่สิบหก สิบสอง สิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ยี่สิบสอง บวก หนึ่งเจ็ดหก Y ครูบวกผิด อ่านะ เอาครูจำใหม่ น้ำตาลทรายไม่ใช่สูตรนี้ อ่ะ น้ำตาลทรายไม่ใช่สูตรนี้นะครับ ครูจำผิดนะครูขอโทษนะ คนเราก็มีความผิดพลาด รู้แค่ว่าน้ำตาลทรายมีมวล สามร้อยสี่สิบหก น่าจะเป็น สี่สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ หก โอ หก ไม่น่าถึงอ่ะ โอ น่าจะเป็น สิบสอง อืม จะได้ เราก็ไปเสิร์ชดูแล้วกัน น้ำตาลทรายมีสูตรว่าไงนะครับ อืม จะได้จบปัญหากัน อ่า แต่กลับมาที่เราก่อนดีกว่า เห็นไหม เขาหา มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่คลาดเคลื่อนอยู่ไหม ความค่าเฉลี่ยที่ใกล้กัน ดังนั้นความหนาแน่นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์กับน้ำตาลทรายเหมือนหรือต่างกันยังไง ต่างนะครับ มันคนละสาร สองจุดต่าง อ่า สรุปได้ว่ายังไง มีความหนาแน่นไม่คงที่นะครับ เอาทีนี้คุณถามก่อน การทดลองอย่างงี้ อ่า ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ถ้าตอนนี้เราเอามวลมา เห็นไหม เราเอามวลมา เท่ากันไหม ไม่เท่า เมื่อมวลไม่เท่าแต่ปริมาตรเท่า ความหนาแน่นก็เลยไม่เท่ากัน ฟังให้ดี มวลเท่า เอ้ย มวลไม่เท่า ปริมาตรเท่า ความหนาแน่นต้องไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันจะออกมาในรูปแบบแพทเทิร์นว่า ถ้าใส่มวลหนึ่ง ใส่มวลสอง ปริมาตรมีสาม ปริมาตรมีสาม หนึ่งส่วนสาม เพราะเป็น M ส่วน V เท่ากับ D มันก็มีค่าไม่เท่ากับ M ส่วน V เท่ากับสองส่วนสามอยู่แล้วนะ เพราะดังนั้นเด็กๆอยากให้มีความหนาแน่นมากน้อยเพียงใดต้องขึ้นอยู่กับมวลและสัดส่วนของปริมาตร ไม่ได้ขึ้นอยู่ชนิดของสาร ดังนั้นจากกิจกรรมที่สองสรุปได้ว่า ธาตุมีธาตุคือมีความหนาแน่นคงที่ ที่ทำได้อาจจะคลาดเคลื่อนไปเพราะการทดลองในห้อง ที่พูดไปถึงข้อจำกัดเมื่อกี้ แต่ทีนี้มาดูตรงนี้ มาดูว่าสารละลายที่ทำไปแล้วคลาดเคลื่อน อ่า หรือว่ามันไม่ตรงกันก็เพราะว่านี่สัดส่วนของมวลกับสัดส่วนของปริมาตร ไม่ได้ถูกกำหนดมาให้เท่ากัน ถ้าถูกกำหนดมาให้เท่ากันนะครับ ความหนาแน่นก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นความหนาแน่นตัวนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสารประกอบ แต่ว่าธาตุเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับธาตุด้วยความหนาแน่นของธาตุ อันนี้คือฝากไว้ให้คิด โอเคไหม ดังนั้นตอนนี้ครูจะขอฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้า โอเคครับ บ๊ายบาย